แม่นมากครับสำหรับดับ 2 ตัวบนตรง ท่านใดที่อยากจะถูกรางวัลที่ 1 อย่าซื้อลอตเตอรี่ที่มี 2 ตัวท้ายตามนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดอยากถูกเลขบนเนาะก็มาดูกันเลยครับ อย่าซื้อเลขนี้เด็ดขาดเพราะอย่างเลขดับบนอันดับที่ 1 ของเรานั้นนะครับ เป็นของแอดมุกถูกมาแล้วถึง 17 งวดติดยังไม่เคยหลุดกันเลยทีเดียว นั่นแสดงว่าชุดนี้เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่อยากจะถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็ท่านใดที่อยากจะถูก 2 ตัวบน 3 ตัวบนนั่นเองครับ และที่บอกว่าถูกมาแล้ว 17 งวดนั้นนะครับก็คือนี่เลยนะครับไล่ตั้งแต่ 1 กันยาปีที่แล้วนะครับงวดที่ 1 เนาะงวดที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 งวด ล่าสุดที่ผ่านมานั้นยังไม่เคยหลุดเลยทีเดียว ถือว่าแม่นที่สุดกันแล้ว แล้วอันนี้นะครับงวดของวันที่ 16 พฤษภาคมแอดมุกให้มาตามนี้ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตขยายใหญ่ๆตามนี้เลยนะครับ ดับบนงวดของวันที่ 16 พฤษภาที่แอดมุกให้มานะครับ มีตามนี้เลยนะ ไล่ทีละตัว ไม่รู้ว่าทุกท่านมองเห็นชัดไหมนะครับ ถ้าไม่ชัดอย่างไรก็ฟังที่แอดมินอธิบายทีละตัวก็ได้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือนี่นะครับ 3 4 เนาะ ต่อไปก็ 4 3 3 6 6 3 9 2 2 9 7 4 4 7 0 2 2 0 7 8 8 7 5 1 1 5 7 0 0 7 2 4 4 2 9 6 6 9 4 8 8 4 2 3 3 2 4 5 แล้วก็ 54 นะครับ รวมทั้งหมดก็มีอยู่ 26 ตัวสำหรับดับ 2 ตัวบนแบบตรงๆ เพราะว่าท่านก็กลับมาให้แล้วเนาะ ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเลขดับบนอันดับที่ 1 เลยนะครับ อันดับที่ 1 เพราะว่าถูกมาแล้วถึง 17 งวด ยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว ถือว่าแม่นที่สุดสำหรับเลขดับบนนั่นเองครับ ทีนี้มาต่อกันที่ดับบนอันดับที่ 2 นะครับ ดับบนอันดับที่ 2 แอดมินขอยกให้กับดับคู่บนตรง 10 ชุด เพราะว่าจากที่เราได้ติดตามมา 10 กว่างวดนะครับ ย้ำว่า 10 กว่างวดแล้วถูกกันทุกงวดนะครับ ยังไม่เคยหลุด อย่างงวดที่แล้วเนาะออก 88 นี่ก็ถูกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ 2 7 8 7 6 3 9 4 ถูกกันทุกงวดนะครับ แล้วอีกหลายงวดก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับ นับรวมๆ 10 กว่างวดยังไม่เคยหลุดกันเลยทีเดียว ส่วนงวดนี้นะครับนี่เลยนะครับ 16 พฤษภาคมให้มาแล้วชุดนี้ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตขยายใหญ่ๆตามนี้นะครับ ทุกท่านดูทีละตัวนะครับ ดับบนแบบคู่ตรงของชุดนี้นะครับก็คือ 91 นะครับ 04 17 20 33 46 59 62 75 แล้วก็ 88 นะครับ อันนี้คือดับบนคู่ตรงจากชุดนี้นั่นเองนะครับ ย้ำว่าถูกมาแล้ว 10 กว่างวด ถือเป็นดับบนอันดับที่ 2 นะครับ ดับบนอันดับที่ 2 ที่เราเอามาฝากทุกท่าน หรือถ้าพูดง่ายๆเนาะสำหรับเลขดับบน หมายความว่าถ้าเกิดว่าเลขที่ทุกท่านกำลังจะซื้อนะครับ มันมาตรงกันกับชุดนี้ ก็สามารถไปซื้อที่เลขล่างแทนนะครับ แล้วก็ซื้อเลขบนติดไม้ติดมือไว้เล็ก ๆ น้อยๆก็พอนะครับ กันหลุดกันพลาด หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ซื้อเลขกลับได้นะ สมมุติว่าเขาให้ดับบนคู่ตรงมาเป็น 04 ใช่ไหมครับ ทุกท่านถ้าอยากจะซื้อจริงๆ ก็ซื้อ 40 แทน หรือ 04 เนี่ยนะครับก็เป็นเน้นที่เลขล่างแทนนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้มาต่อกันที่ดับบนอันดับที่ 3 กันบ้างนะครับดับบนอันดับที่3แอดมินขอยกให้กับแอดมินดังเม็ดทรายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นถูกมาหลายงวดติดกันเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่1มีนาน้องงวดนี้ก็ถูกไปนะครับงวดแรกต่อไปอีกนะครับ16มีนาคมนี่นะครับงวดนี้ก็ออก32ถือว่าเป็นงวดที่2ที่ถูกไปส่วนงวดที่3ที่ถูกก็คือ1เมษายนนะครับเพราะว่า1เมษายนออก36ใช่ไหมครับงวดนี้ก็ถูกอีกแล้วเพราะท่านให้63แต่ว่ามันออก36ก็ถือว่าถูกอยู่ดีดับคู่ตรงเท่านั้นนะครับต่อไปครับงวดที่4ก็คืองวดของวันที่16เมษายนนะครับ16เมษายนออก85งวดนี้ก็ถูกกันอีกแล้วแล้วสุดท้ายเลยนะครับงวดของวันที่2พฤษภาคม2พฤษภาคมนั้นเลขบนออก06นั่นก็แสดงว่างวดนี้ก็ถูกอีกเช่นกันนะครับถูกมาแล้วถึง5งวดติด5งวดซ้อนสำหรับดับบนของแอดดังเม็ดทรายทีนี้มาดูงวดนี้นะครับที่ท่านให้มาก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับดับ2ตัวตรงนะครับตรงนี้นะครับดับ2ตัวตรงเลขบนนะครับแบบคู่ตรงเท่านั้นก็จะอยู่ตรงนี้เลยตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงดังนั้นแอดมินนะครับขออนุญาตขยายใหญ่ๆกันมาตามนี้เลยนะไล่ทีละตัวนะครับก็คือนี่เลยครับ88 91 04 17 20 33 46 59 62 แล้วก็75นะครับทุกท่านอย่าลืมจดเอาไว้ให้ดีเพราะว่านี่คืออันดับที่3เลยทีเดียวนะครับอันดับที่3ที่ถูกกันบ่อยๆสำหรับในส่วนของดับบนคู่ตรงนั่นเองนะครับจดเอาไว้แคปหน้าจอเก็บไว้ให้ดีนะครับถือว่าแม่นกันมากๆทั้ง3สำนักทั้ง3อันดับกันเลยทีเดียวทีนี้มาต่อกันที่อันดับที่4ของเรานะครับอันดับที่4จะเป็นเลขดับบนของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับซึ่ง6งวดที่ผ่านมานั้นถูกมาแล้วถึง5งวดนะจากที่แอดมินมีข้อมูลเนาะอย่าง16กุมภานะครับออก77งวดนี้เป็นงวดแรกที่ถูกไปงวดที่2ก็1กุมภานะครับออก00งวดนี้ก็ถูกแล้วต่อไปครับงวดที่3ก็คือ1มีนาอันนี้ก็ถูกอีกนะครับหรือ16มีนาคมออก32ก็ถูกอีกนี่ก็4งวดกันมาแล้วส่วนงวดที่5นะครับก็คืองวดของวันที่1เมษายนนี้ก็ถูกนะครับแต่ว่า16เมษายนแอดมินไม่มีข้อมูลเนาะก็ต้องขออภัยกันจริงๆไม่รู้ว่าท่านให้ถูกหรือผิดอย่างไรนะครับต้องขออภัยกันด้วยท่านอาจจะให้ถูกก็ได้อาจจะไม่เคยหลุดก็ได้เนาะถ้าไม่เคยหลุดชุดนี้ก็จะตกเป็นอันดับที่3นะครับแต่ว่าพอดีไม่มีข้อมูลแอดมินต้องขออภัยนะครับขออภัยทุกท่านแล้วก็ขอโทษอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่กันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านให้ถูกเนี่ยชุดของท่านจะเป็นอันดับที่3กันเลยทีเดียวเนาะแล้ว2พฤษภานะครับ2พฤษภาก็ถูกกันอีกเช่นกันนั่นก็แสดงว่าถูกมาแล้ว6งวดกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับล่าสุดนี้นะครับ16พฤษภาท่านให้ดับบนมาตามนี้เลยนะดับบนตามนี้ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงทางเราขออนุญาตขยายให้เห็นชัดๆตามนี้เลยนะครับดับบนคู่ตรงของท่านเนาะก็คือ22 21นะครับ20 23 24 25 26 27 28แล้วก็29นะครับหรือจะบอกว่าดับบนที่เป็นหลัก10วิ่ง2นั่นแหละนะครับ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะครับทุกท่านอย่าลืมจดเอาให้ดีแคปหน้าจอเก็บไว้ให้ได้เพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่แม่นสุดๆเท่าที่มีข้อมูล7งวดที่ผ่านมานั้นก็ถูกกันทุกงวดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลของงวดวันที่16เมษายน สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าถูกหรือผิดหรือเป็นข้อมูลประมาณไหนกันเนาะจะได้เอามาประกอบการตัดสินใจกันนั่นเองนะครับทีนี้มาต่อกันที่สำนักที่5ซึ่งแอดมินไม่มีข้อมูลนะครับว่าที่ผ่านๆมานั้นแม่นมากขนาดไหนเนาะพอดีว่าเห็นมาตามนี้นะครับถ้าดูตามรูปภาพเนี่ยเพิ่งหลุดไปเพียงแค่1งวดเท่านั้นแล้วก็ถูกมาแล้ว10กว่างวดแต่ว่าย้ำนะครับว่าข้อมูลชุดนี้แอดมินไม่มีเลยนะครับไม่มีสถิติเก่าๆย้อนหลังไม่ได้ติดตามมาเลยแต่อย่างใดนะครับก็ต้องขออภัยเจ้าของข้อมูลแล้วก็ขอโทษทุกๆท่านกันด้วยแอดมินเพิ่งเห็นชุดนี้ก็เลยเอามาฝากกันนั่นเองครับก็เลยขออนุญาตเป็นอันดับที่5เนาะแล้วในงวดนี้นะครับที่ท่านให้มาแอดมินขอขยายใหญ่ๆตามนี้เลยนะครับมีเลขดับก็คือ37 46 55 64 73 82 แล้วก็ 91 นะครับไม่รู้ว่าที่ผ่านๆมานั้นแม่นมากขนาดไหนเพิ่งเจอข้อมูลก็เลยเอามาฝากทุกท่านกันตามนี้นะครับทีนี้มาดูกันต่อที่สำนักที่6นะครับชุดนี้เนาะก็ไม่มีข้อมูลอีกนั่นแหละนะครับว่าแม่นมากขนาดไหนแต่ก็เอามาฝากกันดับบนชุดนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้แอดมินขออนุญาตขยายใหญ่ๆตามนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ 11 22 33 44 55 66 77 88 99 แล้วก็ 00 พูดง่ายๆว่าดับบนแบบในส่วนของเลขเบิ้ลนั่นเองนะครับส่วนดับล่างของท่านจะอยู่ตรงนี้นะนี่ท่านใดอยากจะได้ข้อมูลก็สามารถแคปเอาไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้เช่นกันนั่นเองครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยย้ำครับว่าที่เราอยากจะเน้นกันในคลิปนี้นะครับจะเน้นที่ในส่วนของ4อันดับแรกนะครับ4อันดับแรกอย่าลืมติดตามอย่าลืมจดข้อมูลเก็บไว้ให้ดีกันด้วยที่เราบอกว่าสุดยอดที่สุดก็คงจะเป็นในส่วนของแอดมุกนะครับเพราะว่าถูกมาแล้วถึง17งวดด้วยกันมีข้อมูลสถิติเก่าๆให้ดูด้วยถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆไม่ได้หลอกลวงแต่ประการใดแม่นกันจริงๆนั่นเองครับแล้วท่านให้มาหลายตัวมากๆนะแม่นมากขนาดนี้อีกด้วยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสมแล้วที่เป็นอันดับที่1สำหรับเลขดับบนส่วนอันดับที่2ก็เป็นชุดนี้เนาะก็ถูกมาแล้ว10กว่างวดเหมือนกันและที่สำคัญแต่ละงวดก็ให้มา10กว่าตัวเหมือนกันนั่นเองนะครับทุกท่านจดเอาไว้นะแต่ละชุดในส่วนของ3อันดับแรก4อันดับแรกนั่นเองนะครับซึ่งอันดับที่3ก็เป็นข้อมูลของแอดดังเม็ดไซเนาะข้อมูลก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้คือมาทบทวนให้อีกรอบนะครับและอันดับที่4ก็ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่แม่นกันมากๆสำหรับ4อันดับแรกนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ถึงแม้ว่าในอดีตจะแม่นมากขนาดไหนนั่นก็เป็นเพียงแค่อดีตอยู่ดีนะครับไม่สามารถการันตีได้ว่าอนาคตจะยังแม่นได้หรือไม่ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยสำหรับวันนี้ต้องลากันแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ